พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับช่วงนี้ครับแน่นอนครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านพระเครื่องที่น่าสนใจนะครับที่อยู่ภายในบริเวณชั้นสองชมรมพระเครื่องมรดกไทยนะครับที่พันทิพย์งามวงวานแห่งนี้และคุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องยอมรับนะครับอย่างแท้จริงครับว่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณจากที่นิยมอยู่แล้วนะครับตอนนี้เพิ่มกำลังความนิยมขึ้นอย่างต่อเนื่องครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับเจ้าของร้านนโมครับซึ่งมีพระเครื่องหลวงพ่อคูณที่น่าสนใจนะครับรวมถึงมีพระใหม่นะครับร้านนี้มีบริการที่หลากหลายขอเชิญพบกับคุณรันมรดกไทยครับสวัสดีครับพี่รันครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่รันครับคือที่ร้านเนี่ยคอนเซ็ปต์คือมีอะไรบ้างฮะ
ครับผม คอนเซปต์เราก็คือเราเปิดมาเป็นร้านพวกเอ่ออุปกรณ์พระเครื่องไม่ว่าจะเป็นพวกครีมตลับสร้อยแล้วก็เป็น
ครับ อื ม ครับผมเหมือนที่เห็นอยู่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่า
นะฮะครับผม
เราเป็นศูนย์รับจองพวกหนังสือรับจองผ้าใหม่ด้วย
อ๋อก็คือครบเลยทีเดียว
ครับอืม ใช่ครับใช่ครับจะครบวงจร
นะครับและที่สำคัญคือก็มีตู้พระด้วย
ใช่ครับอ่าใช่
นะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่รันจะมาแนะนำหลวงพ่อคูณ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อคูณพุทธาภิเษก
ใช่ครับก่อนก่อนท่านมรณะ
นะฮะตอนท่านจะมรณภาพนะครับผมเอาบริการที่ร้านคือ
ครับ ครับ
อุปกรณ์พวกนี้นะฮะสร้อยต่างๆนะฮะมีมีอะไรบ้างพี่ตอนนี้ที่นิยม
ใช่ครับใช่ครับ ก็มีพวกเอ่อกล่องพระ
ครับผม
อ่าพวกหนังยางมีทุกอย่างอะครับนะ
อ๋อนะกล่องเหล็กแบบนี้ก็มีนะฮะเนี่ยแบบนี้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นครีมเป็นอ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับ จะเห็นได้เลยนะฮะว่าผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนแผงจรเนี่ยคือพกติดตัวกันทุกคน
ครับ ใช่ครับต้องมีเซียนพระทุกคนต้องมีครับครับ
นะฮะ แบบนี้ ครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของสร้อยตอนนี้สร้อยที่กำลังมาแรงแบบไหนฮะแฟชั่นแบบไหน
จอแฟชั่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่สร้อยทองหรือไม่ก็จะเป็นเชือก
ครับผม อ๋อไหนไหนขอดูหน่อยพี่
อ่าถ้าเป็นเชือกแบบนี้อ่าใช่ครับ
ขอดูหน่อย
เป็นเชือกแบบนี้ก็กำลังอินเทรนด์
ครับผม
นะ
นี่อันนี้ก็เป็นเชือกถักนะฮะอันนี้ก็คืออมตะ
ใช่ครับ อืม อมตะแน่นอน
นิรันดร์การนะฮะแบบนี้แต่บางคนอาจจะแบบไม่ชอบแบบ
ครับ
คือบางทีมันสะสมเหงื่อก็มาเป็นสร้อยแบบนี้ถูกไหมฮะ
อือฮึ อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าสายโอลิง
สายโอริงนะครับผมความทนทานเป็นไงพี่สายโอริง
ใช่ครับ อุ้ยยืดได้อย่างดีเลยครับอ่า
ครับผมเออคือไม่ต้องกลัวเลย
ยืดหยุ่นได้เลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยครับอ่า
ครับผมอายุใช้งานเขานานไหม
ก็สามสี่เดือนก็ได้ครับ
ครับผม
สามสี่เดือนก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อต้องเปลี่ยนเพราะอะไรฮะคือบางทีมัน
ใช่ครับ เพราะว่ายางมันหมดอายุละ
อ๋อ
บางทีเราดึงยืดยืดมากๆใช่ครับอืม
ครับผมนะครับก็คืออยู่ที่เราดูแลด้วยหรือว่าจะเป็นสายโอริงสายถักแต่มีทองก็มี
ใช่ครับ อ่า อ่าใช่ครับถ้าเป็นสายถักทองก็จะมี
ครับ แบบนี้นะฮะที่ร้านก็มี
อ่า ที่ร้านมีครับอืม
นะครับทองก็คือสั่งได้เอาเยอะเอาน้อยเท่าไหร่ยังไง
อ่าใช่เอาเม็ดทองเอาอะไรกี่เม็ดอ่าเราเราดีไซน์ให้หมดครับ
อ๋อเพิ่มเติมได้ ครับผมครบวงจรเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มาในส่วนของการเปิดจองพระ
ครับ จะเปิดจองพระใหม่ครับช่วงนี้กระแสพระใหม่กำลังมาแรง
เป็นยังไงฮะ ครับซึ่งหมายถึงว่าพี่มีทั่วประเทศไหมหรือว่ามีเฉพาะรุ่นที่นิยมหรือยังไงฮะ
ครับ ครับ ไม่ครับเราเรามีแทบจะทุกรุ่นส่วนใหญ่ครับเราจะรับจองทุกรุ่นทุกรุ่นแล้วแต่ลูกค้าจะออเดอร์มาผมอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้
ครับอ๋อ อืม
เราก็จะจัดหาให้
ครับผม อ๋อสมมุติว่าลูกค้าไปดูสื่อมาอาจจะส่งต่อมาทาง
ครับ ครับ
Facebook หรืออะไรของเขาอะ
อ่าครับ
มีเปิดจองพระสายสายเหนือที่เชียงใหม่แค่เอาข้อมูลมาให้พี่ดู
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วบอกอยากได้แบบนี้นี้เดี๋ยวพี่จัดการดำเนินการต่อให้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่เราดำเนินการต่อให้
ส่งพระไปถึงบ้านเลยจบแค่นั้น
ครับผมส่งพระไปถึงบ้าน
โอ้โหแล้วในส่วนของหนังสือเลยฮะ
ส่วนหนังสือก็
เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับหนังสือพวกอ่าเกี่ยวกับหนังสือพระ
ครับ อืมอ่าอายกตัวอย่างหนังสือป๋าขอดูหน่อยฮะขอดูหน่อยฮะ
อ่าอ่าใช่ครับ
นี่หนังสือป๋า
อ่าอันนี้เป็นหนังสือของป๋า
นะครับ ตามรอยพุทธานุภาพ
อ่า
นะครับเป็นหนังสือดีอีกหนึ่งเล่มนะครับที่น่าเก็บน่าสะสมนะฮะ
ใช่ครับ อ่าแล้วก็ยังมีหนังสือเครื่องรางของป๋าอีกนะ
อันนี้คือยังไงฮะ ครับผมอ๋อ
อ่าพวกนี้เรารับจองแล้วก็จัดจำหน่ายด้วย
อ่าของป๋าคือต้องมีต้องมีครบ
อ่าออเดอร์มาได้ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีไม่ได้นะ
ครับ
นะขอดูหน่อยฮะ
<laughs> ครับ
หนังสือป๋า
อ่า
นี่
อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้
มีกล่องนะฮะน่าสนใจคุณผู้ชม
ครับ อ่า
นี่
ครบเครื่องครับ
ครับเผื่อว่าไปเห็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็มาจองได้ที่นี่นี่แด่น้องรานมรดกไทยอันนี้ลายเซ็นป๋านะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะมอบให้
อ่า
นะครับ
อันนี้เล่มนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ครับผม
อ่า
นี่
ครับ
นะฮะ
ก็จะมีพระ หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นดินชินผงเครื่องราง
ครับ ครับรวมหมดเลยนะครับก็เป็นของสะสมของป๋าเขา
ยอดนิยมจะรวมอยู่ ใช่พวกนี้จะใช้มันสมองนั้นๆกลั่นกรองมากว่าจะทำหนังสือได้แต่ละเล่ม
ครับ อืม ครับ
หนังสือที่แจกตามงานประกวด
ที่เขาพิมพ์แค่นั้นแล้วไม่พิมพ์แล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยนี่ต้องหาเอาเองครับเพราะว่าพวกนี้พวกนี้ส่วนใหญ่จะแจกฟรี
ต้องหาอ๋อ ใช่
อ่าแล้วก็หนังสือชนะเลิศใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
หนังสือชนะเลิศนี่หมดแล้วหมดเลย
ครับผมต้องเดินหาเอา
อันนี้ต้อง ต้องต้องใช้ความสามารถเอาแต่ถ้าสั่งทางร้านเราเราก็เดินหาให้ได้
ครับผม อ่าถ้าเมื่อไหร่มีโทรบอกกัน
เมื่อไหร่มีโทรบอกกันบอกพี่ผมอยากได้งานประกวดงานนี้งานนี้เดี๋ยวเราหาให้
ประมาณนั้น อ่ามีเมื่อไหร่บอกผมนะ
ได้ครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าจังหวะดี
ใช่ครับ
คุณผู้ชมจะได้เป็นเจ้าของอ่ะคือก็จะได้นั่นแหละฮะ
ใช่ครับ นะใช่ครับ
นะครับเอาละครับมาที่พระที่ร้านบ้างตอนนี้ที่นำมาให้ดูนะครับเป็นหลวงพ่อคูณทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นเป็นพ่อคูณ
นะครับขออนุญาต ครับอ่ะรุ่นนี้เป็นไงมีชื่อว่าอะไรฮะ
รุ่นนี้ถ้าเป็นครึ่งองค์เนี่ยเขาจะเรียกอายุยืนสุขโต
ครับ ครับ
อ่า
เป็นรุ่นสุดท้าย
เป็นรุ่นสุดท้ายของวัดบ้านไร่
ครับ เล่าถึงประวัติของรุ่นนี้หน่อยว่าเขาจัดสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรยังไงครับ
ครับ อันนี้วัตถุประสงค์เนี่ยทางวัดเนี่ยเขามีลานบุญอ่ามีลานบุญสุขโตอยู่เพื่อ สืบสานเจตนาขององค์หลวงพ่อคูณ อยากจะถวายเงินพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยากจะถวายให้ครบหนึ่งร้อยล้านตามเจตนาของหลวงพ่อ
ครับ อืม ครับ
อ่าตอนนี้กำลังรวบรวมเงินอยู่รู้สึกว่าจะได้ห้าหกสิบล้านละ
ครับผม
อ่าก็ทยอยเอาพระออกไปประมูลพระพวกเลขสวยเบอร์สวยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม ครับ อ๋อนะครับซึ่งณตอนที่ออกมาจากวัดเนี่ยค่านิยมก็คือถือว่า
ครับ ถูกมากครับ
ถูกมากเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
อ่าเขามาจะมาจัดจำหน่ายเป็นกล่อง
ครับผม
อ่ากล่องหนึ่งมีสามสิบหกองค์
ครับผม
องค์ละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ตกกล่องละสามพันหกร้อย
สามพันหกร้อย
ครับ
นะครับซึ่งในกล่องก็คือจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างฮะ
ก็จะมีโซนเงินโซนทองคำโซนครบทุกอย่างแต่ว่า
ครับ
เราไม่มีสิทธิ์เลือกเนี่ยไม่ว่าเลขไม่ว่าอะไรเขาก็จะคละมาให้ในกล่องเรา
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
พระเลือกเจ้าของแล้วแต่แล้วแต่ว่า
ครับผม
คุณจะได้อะไรได้เนื้อไหนแบบไหนยังไงได้ถูกได้แพงก็โชคดีไป
อ๋อ ครับ ครับเป็นเหมือนกล่องของขวัญน่ะแต่พอเปิดแล้วก็มาลุ้นกันมีให้ดูไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ อ่าเปิดเปิดแล้วลุ้นกัน
อ๋อนี่นี่ให้เห็นภาพคือเขาจะมาเป็นอย่างนี้
เนี่ยเขาก็จะมามาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะซีลปิดไว้เลย
คือกล่องก็เป็นสีส้มแบบนี้ทุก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 ใบถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับนะ
นะครับแล้วก็ซีลปิดอย่างดีไม่มีใครแกะได้
ซีลปิดอย่างดีไม่มีใครแกะครับ
นะครับพอเปิดมา
เปิดออกมาข้างในก็ยังซีลอยู่เหมือนกัน
นะครับ
พวกนี้จะซีลไม่ให้เห็นเลย
อ๋อนะฮะ
อ่า
คือจริงๆเนี่ยเขาปิดทึบเลย
ปิดทึบเลยครับ
ตอนออกมานะครับแต่อันนี้คือ
ใช่ครับ อันนี้คือ
ที่พี่รันแกะออกมาแล้ว
ลุ้นลุ้นหมดแล้ว
นะแล้วเขาจะเป็นกล่องอย่างนี้มาถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเขาอาจจะผสมเนื้อเงินมาก็ได้หรืออะไรมาก็ได้แล้วแต่
ใช่ครับอ่าพวกเนื้อเงินพวกเนื้อทองคำนวะมีสิทธิ์ได้หมด
เออ เขาก็ใจคิดนะ
อ่าใช่ครับผมว่า
คือ
ยุติธรรมดีนะ
ครับผมคือวัดต้องการแค่นี้เอาแค่นี้ไม่ไม่ไม่สำคัญ
อ่า ถวายหนึ่งร้อยล้านไม่สำคัญครับ
ก็คือเนื้ออะไรไม่สำคัญแล้วแต่คุณโชคของคุณ
ไม่สำคัญครับใช่ครับ
ซึ่งก็ได้เนื้อเงินมาด้วยนะหนึ่งกล่องถูกไหมฮะที่ที่พี่รันแขวนอยู่ขออนุญาต
ใช่ครับ อันนี้ผมเปิดไปสี่ลังนะ
ไหนฮะเนี่ยฮะ
สี่ลังนี่ก็คือลังหนึ่งมีสิบห้ากล่องส้ม
สิบห้ากล่องแบบนี้
อ่าใช่หนึ่งลังนะผมเปิดไปสี่ลังทั้งหมด
ครับผมอืม ถึงจะได้องค์นี้นะฮะ
เอ่อไม่หนึ่งลังเนี่ยเขาการันตีโซนทองคำให้
อ๋อ
แล้วอ่า ที่เหลือก็เป็นเนื้อเงินมั่งเนื้ออะไรผสมกัน
ครับคือหนึ่งละหนึ่งลังเนี่ยได้ได้เนื้อทองคำแน่นอน
อ่าเนื้อทองคำนี่แล้วแต่ดวงครับ
อ๋อหมายถึงอ๋อทรงทองคำ
อ่าใช่โซนทองคำเนี่ยก็คือจะหน้ากากทอง
ครับ อ๋อโซเนี่ยอ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่าแบบนี้ก็เป็นเงินหน้ากากทองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกโซนทองคำ
ครับผมนะฮะ อ๋อแล้วพอเปิดเจอองค์นี้เป็นไงดีใจไหมพี่
ครับ หุยดีใจเลยครับ
ครับผม
อ่า
เพราะจริงๆแล้วองค์นี้ขอโทษนะพี่รันขออนุญาตถอดออกมาได้ไหม
ครับได้ครับได้ครับ
คือคือจริงๆแล้วตอนออกจากวัดเฉลี่ยแล้วองค์นี้ก็คือหนึ่งร้อยเหมือนกันเพราะว่ามาในกล่องคละกันมาถูกไหมฮะ
หนึ่งร้อยบาท ถูกต้องครับหนึ่งร้อยบาท
ถามนิดนึงพี่ปัจจุบันนี้ค่านิยมหลักอะไรละ
ครับ ตอนนี้สองหมื่นกว่าบาทครับเฉพาะผ้าอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับทอง
จะ ครับผม โอ้โห
สองหมื่นห้ามีคนซื้อแน่นอน
นะครับผมนี่
ครับ อืม
ถือว่าแบก
ครับเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายจริงๆ
เป็นเป็นอีกเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
สวยงามทีเดียวเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพุทธศิลปะการออกแบบกัน
ครับ ครับ
นะครับขอขอเริ่มที่เนื้อทองคำก่อน
ได้ครับ
ครับเนื้อทองคำจัดสร้างมากี่องค์พี่
เนื้อทองคำเนี่ยจัดสร้างเก้าองค์ถ้าเป็นหลังเรียบนะ
ครับผมนี่แบบนี้ถูกไหมฮะ
อ่าแต่ถ้าเป็นใช่ครับหลังเรียบ
ครับ
ถ้า
ก็คือแยกจองต่างหากไม่เกี่ยวกัน
แยกจองมียี่สิบชุด
ครับผมอืม
อ่า
เบอร์สวยด้วยเบอร์เก้าอ่ะ
ใช่ครับอันนี้เบอร์เก้า
ครับผม
อ่า
นะฮะ
เป็นความบังเอิญมีพี่มีพี่คนหนึ่งเขาเปิดได้อ่าเขาเปิดได้เขาก็ยกหูหาผมมาบอกถามบอกว่าพี่อยากได้ไหมเบอร์เก้าผมบอก
ครับผม ครับ อืม
พี่ว่ามาเท่าไหร่
ครับผมอืม
เขาบอกสองแสนพี่ซื้อไหมบอกผมซื้อ
ครับผมนี่นะฮะสวยมากเลยนะครับ
อืม ครับ
สุดๆนะครับ แล้วก็พุทธศิลปะพี่รานพูดหน่อยเป็นไงพี่เสน่ห์ของพระรุ่นนี้คืออยู่ตรงไหนยังไง
เสน่ห์ของพระรุ่นนี้นะครับอธิบายกันนิดนึง
ครับ อืมอ่ะ
ศิลปะเนี่ย การแกะบล็อกการแกะอะไรเนี่ย คนแกะบล็อกนี่ผมเรียกว่าศิลปินถูกไหม
ครับอืม
เนาะจะไปเรียกเขาช่างช่างช่างอย่างนี้ผมว่าน่าจะเรียกศิลปิน
อืม คือระดับระดับชุดนี้ต้องจ้างต้องให้ศิลปินมาแกะอยู่แล้ว
ระดับเทพแล้ว ถูกต้องครับเขาเขาแกะด้วยสวยสดงดงามครับเข้ากับยุคสมัยของเราเรายุคยุครัตนโกสินทร์แล้วนะ
นะครับผม อืม ครับอืม
อ่า generation ของเราเนี่ยก็รัชกาลที่เก้า
ครับ
ศิลปะออกแบบมานะ
อืม
มันมีจุดเด่นทั้งความลึกความอะไรใบหน้าเนี่ยใบหน้านี่จะเหมือนหลวงพ่อมากเลย
อืม ครับผมเนี่ยผมว่าเสน่ห์นะคือเขาแกะดูเป็นงานศิลปะโมเดิร์นสมัยใหม่แต่ก็ไม่ทิ้งความเหมือนคือก็ดูเหมือนหลวงพ่อคูณ
ครับ อืม ใช่ครับเป็น modern สมัยใหม่ ใช่ครับใช่ครับแต่แฝงศิลปะยุคยุคเราอ่ะอ่า
นะฮะ มันเป็น อ่า ครับผมสวยงามมากๆนะครับคือสังเกตดูถ้าเกิดเป็นพระเหรียญสมัยก่อนเขาก็จะแกะมีวิธีการแกะด้วยศิลปะแตกต่างกันไป
ครับ อ่ะก็จะจะใช้แกะมืออ่าศิลปะแตกต่างกันไป
แตกต่างกันไป นะฮะอันนี้ก็คือดูเป็นงานโมเดิร์นสมัยใหม่แต่ว่าเหมือนหลวงพ่อคูณมาก
ครับ อืม ใช่ครับ
นะครับดูทันสมัยนะฮะแล้วก็ออกแบบเรียบง่าย
ครับช่างฝีมือเขาช่างเขาฝีมือมากต้องยกนิ้วให้
นะครับไม่ต้องมีอะไรยุ่งยาก ครับตัวอักษรอักษรที่เขาเลือกมานะฮะ
ครับ ครับ
เนี่ยฟอนต์เฟิร์นต่างๆโอ้โหสวยงามจริงๆ
สมบูรณ์นะสม
ครับ
ลงตัวพอดีเป๊ะเลยครับ
อืมครับ นี่คือเนื้ออะไรฮะ
อันนี้เป็นนวะหน้ากากทองคำ
ครับผม
อันนี้ก็เปิดเจอ
ครับมาดูด้านหลังบ้าง
ครับ
ครับด้านหลังนี่แปลกนะพี่ทำไมเขาไม่แกะให้มันเป็นลวดลายยันลึกลงไปเลยทำไมถึงเป็นแบบหลังเรียบแล้วเห็นเป็นบางๆอย่างเงี้ย
อ่า หลังเรียบก็
ครับ
มันจะมีเฉพาะชุด ชุดที่แจกอยู่ในกล่องนะครับเขาจะมีหลายแบบพวกนวะถ้ามีนวะหลังยันก็มี
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นนวะหลังเรียบเนี่ยก็จะสร้างจำนวนน้อยหน่อย
ครับผม
อ่า
นะครับแต่ว่าหลังเรียบก็เห็นเป็นยันนะคือมันไม่เรียบไปซะทีเดียว
เห็นเป็นตัวยันลางๆใช่ครับใช่ครับ
ลางๆเป็นเสน่ห์อีกแบบนึงแปลกดีแปลกดี
เป็นเสน่ห์ที่แปลกมากครับ
นะครับผมแล้วก็จะเห็นเป็นแบบ เป็นแบบเหมือนเป็นวงเดือนอะเส้นวงเดือนวิ่งรอบเลยนะสวยมากเลย
อ่าใช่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  ครับ
นะครับ
ผมว่ารุ่นนี้เก๊ยากนะ
อ่าเนี่ยผมกำลังจะพูดเลยไอ้ตรงเนี้ย
อ่า
มันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่
ใช่ครับ
นะครับที่มันเห็นลวดลายบางๆแบบ
ถูกต้องครับ
เหมือนลายน้ำบนธนบัตรอะไรงั้น
อ่าใช่ใช่นะ
นะฮะแต่มันจะมี texture วงเดือนเนี่ยคอยคุมอยู่
ใช่แล้วข้างหลังจะมีรันยันอ่ายัน
ครับ
ยันดวงซึ่งเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเนี่ย
อืม อืม
อยู่ลางๆด้วย
ครับสวยงามมากๆนะครับผมอ่ะมีองค์ไหนพี่ที่เปิดดูแล้วแปลกๆเห็นแล้วแบบเอ้ย
ครับ อ่าแปลกๆแปลกๆก็จะมีพวกเก้ารอบอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เขาเรียกว่า
แปลกๆไหนฮะขอดูฮะนี่นี่
ไม่ตัดปีก
ไม่ตัดปีกด้วย
อ่าอันนี้จะแจกเฉพาะกรรมการ
นะครับ ครับ
อ่าสร้างจำนวนจำนวนน้อยเหมือนกันครับอันนี้อันนี้จะแจกเฉพาะกรรมการแจกนะไม่มีการจัดจำหน่าย
อืมหน้ากากทอง ครับผมครับ
ครับ แล้วก็จะมีพวก ทองเหลืองไม่ตัดปีกพระพระเนี่ยก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
ไหนฮะไหนฮะ ครับผม
เบ็ดเสร็จเฉลี่ยแล้วผมคิดออกมาเนี่ย สองแสนกว่าองค์
ครับ
สองแสนกว่าองค์ถ้าเล่นกันทั้งประเทศไม่ผมว่าไม่พอ
ไม่พอยิ่งตอนนี้นี่ยิ่งไม่พออย่างน้อยๆคนนึงมีเก็บก็อยากจะมีหลายๆองค์อะ
อ่า ไม่พอหรอกครับ ใช่ครับ
นะครับอืม
อ่า
อืมอันนี้หลังจะชัดหน่อยนะฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นหลังยัน
หลังยันนะครับ
อ่าก็จะมีหลังเรียบหลังยันหลังแบบ
ครับซึ่งหลังยันก็จะเป็นหลังยันแบบยันประจำตัวหลวงพ่อคูณยันดวงนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเรียนแบบอันนี้เป็นเต็มองค์เมื่อกี้เป็นครึ่งองค์เต็มองค์นี่ก็จะถ่ายแบบถ่ายทอดแบบมาจากปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับล้อพิมพ์มาล้อแบบมาครับผม
ใช่ครับรุ่นท็อปฮิตของของท่านเลย
อืม
เรียกว่าสร้างบารมีสุขโต
ครับผม
ครับ
อ่ะมีไหมฮะแปลกๆให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
นะ มีแปลกๆก็นี่เลย
ไหนครับนี่
อันนี้เป็นหมวก
นี่คือ ครับ
ถุงมือถุงเท้าของหลวงพ่อ
ครับ
ครับ
ได้มาเมื่อไหร่ยังไงฮะ
อันนี้ตอนผมไปปลุกเสกพระรุ่นเหนือดวงครับพอดีบังเอิญที่ร้าน
ครับ
ข้างบนนะครับผมมีร้านสองร้าน
ครับ
ก็ได้มีโอกาสสร้างหลวงพ่อคูณหนึ่งรุ่น ชื่อรุ่นเหนือดวง
ครับ
ผมก็เลยมีโอกาส
ครับ
ซื้อของใหม่ไปแลกกับของท่านเลย
ครับผมอ๋อท่านก็เมตตามอบให้เป็นสิริมงคลกับร้านนะฮะนี่
อ่า ใช่ครับท่านเมตตามอบให้ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมสวยงามทีเดียวนะครับ
อ่า
แล้วก็ต่อฮะนี่ยังมีโรงยาก็มี
ใช่ครับเนื้อลงยาก็มีครับ
ครับผมนี่
ครับ มีลงยาเต็มองค์มีลงยาเฉพาะจีวร
ครับผม
แต่ตัวเนี้ยช่วงนี้กำลังมาแรงนะลงยาจีวรเหลืองเนี่ย
ไหนครับไหนฮะ ครับเพราะอะไรฮะเพราะอะไรฮะ
นะ เพราะว่าความลงตัวครับใสเป็นกระจกพื้นใสเป็นกระจกแล้วก็รับรับกับสีเหลืองของสียา
อืม ครับผมสวยงาม
ใช่ครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวมาก
นะฮะ ครับ
ครับ
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดี
ใช่ครับ
นะครับสวยจริงๆนะฮะแล้วยาที่ลงจีวรนี่มีกี่สีฮะหรือเป็นสีเดียว
ครับ อ่าเนื้อเงินมีสีเดียวครับ
ครับผม
สีเหลือง
ก็จะเป็นสีจีวรแหละแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ด้านหลังก็เป็นยันดวง
ใช่ครับ
ครับ แหมรุ่นนี้ถือได้ว่าน่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะฮะ
ครับเขาถือเป็นรุ่นสุดท้ายของท่านพอดี
นี่ นี่นี่ก็คือลงยาเฉพาะจีวรแต่เต็มองค์
อ่า ใช่ครับเป็นรูปแบบแบบเต็มองค์นะ นะสวยงามมาก
สวยงามนะครับผม
ครับ
ฮะดูกันต่อนะครับเพลินๆนี่
อันนี้เป็นอัลปาก้าหน้ากากเงิน
ครับผม
ครับให้ตัดปีก
ไม่ตัดปีกนะฮะ
ครับแล้วก็มีเก้ารอบ
ก็สวยไปอีกแบบนึงครับ
ใช่ครับ
โหด้านหลังนี่คมชัดมากเลยนะ
นะสวยครับ
ครับ
ผมว่างานอย่างนี้เนี่ยฝีมืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าช่างหลอดหรือช่างที่เป็นคนทำแต่ผมยอมรับว่างานเขาสุดยอด
ครับ อ่า ครับผม
ยากแก่การปลอมแปลงมาก
อืมแล้วดูการตอกนี่เขาใช้ตอกนะฮะเลขเก้าถูกไหม
อืม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนะ
รอบๆเนี่ยนะฮะ ตอกโค้ดเป็นแบบเหมือนรอบองค์เลยฮะสวยมากเลย
อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเก้ารอบ
เก้ารอบนะครับผม
ครับบางคนเขาก็ชอบนะเลขเก้าเลขมงคล
ครับผม
ครับ
เลขเก้าใครๆก็ชอบครับพี่
ครับ
ความหมายก็ดีนะฮะ นี่ครับ
อ่ะ อันนี้สตาโลหะหน้ากากนวะ
ครับผม
ครับ
หน้ากากนวะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
อ่าคือความเงางามของนวะเนี่ยนวะเนี่ยพอไปโดนสตาโลหะเนี่ยมันเข้ากันนะเพราะสตาโลหะเขาจะดูดิบๆหน่อย
เขียวนะ ใช่ครับ อ่าใช่จะดู
แต่พอนี้มันจะดูแบบ
ทึมๆแล้วก็จะมี
อ่านี่มันดูทันสมัยดู modern เป็นลุงๆสวยมากเลยนะครับ
อ่า ใช่ครับ
เข้ากันเลย
อืม
ครับ หากว่าคุณผู้ชมอยากจะบูชาที่ร้านก็ยังมีอยู่ตอนนี้
ครับ มีครับผมยินดี
นะครับเพราะว่าที่ร้านเก็บไว้เยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะเนี่ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับลองมาติดตามมาดูกันนะครับตอนนี้ร้านมีอยู่ทั้งหมดสองสองร้าน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ชั้นนี้ก็คืออยู่ตรงโซนไหนฮะ
อ่า ชั้นนี้อ่าชั้นนี้จะอยู่ชั้นสองครับอ่าชื่อร้านนโม
ชั้นสอง ครับผม เข้ามาปุ๊บอยู่โซนขวามือโซนนโมแล้วชั้นสามนะฮะ
ใช่ครับอยู่โซนขวามือครับ ชั้นสามของผมติดบันไดเลื่อนครับชื่อร้านเหนือดวง
เหนือดวงนะครับก็พี่รันก็วิ่งไปสองร้านไปไปมามานะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่รันมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำนะครับพระเครื่องที่น่าสนใจที่
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ราคาค่านิยมก็ยังไม่สูงมาก
อ่ายังสัมผัสได้อยู่
นะครับคุณผู้ชมที่มีความศรัทธาก็คือสามารถเป็นเจ้าของนะครับนำไปห้อยไปบูชาติดตัวกลายเป็นสิริมงคลขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการติดต่อรายการของเราติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับช่องทางที่หนึ่ง Facebook Fanpage Miracle Channel ที วี ครับช่องทางที่สอง miracle underscore ch at hotmail dot com คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการดูรายการของเราย้อนหลังสามารถคลิกไปดูไปอัปเดตกันได้ครับที่ YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่า Miracle Channel tvthailand เท่านั้นเองครับก่อนจากการในวันนี้นะครับขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องพระบูชาทุกองค์ที่เราได้รับชมในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนครับวันนี้ผมและคุณรันมรดกไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ